สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านก็ผม pns จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศส และเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงยุคของเขาซึ่งสุดยอดนักเตะคนนั้นคือฟาเบียง บาร์เตส ฟาเบียง บาร์เตสมีชื่อเต็มของเขาคือฟาเบียง อแลง บาร์เตส ฟาเบียง บาร์เตสเกิดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1971 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 52 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ต่อมานะครับ ฟาเบียง บาร์เตสเขามีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดในประเทศฝรั่งเศส จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของฟาเบียง บาร์เตสกันดีกว่านะครับ ฟาเบียง บาร์เตสเขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตู บาร์เตสนะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ค่อยมีความสูงเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับผู้รักษาประตูคนอื่นในช่วงนั้น แต่ถึงแม้บาร์เตสจะเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ค่อยมีความสูงเท่าไหร่นะครับ แต่เขามีความโดดเด่นในด้านการตัดสินใจ การอ่านเกม และความกล้าได้กล้าเสียในจังหวะออกมาเก็บบอลหรือออกมาตัดบอลกลางอากาศ และมีประสิทธิภาพควบคุมพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้เป็นอย่างดี ส่วนในด้านความสามารถทางร่างกายนะครับ ฟาเบียง บาร์เตส เขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีการจ่ายบอลด้วยเท้าซ้ายที่แม่นยำ และมีความแข็งแกร่งว่องไว และมีปฏิกิริยาตอบสนองและการยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเขายังโดดเด่นด้านบุคลิกภาพที่เข้ากับคนง่าย ความมั่นใจในตัวเอง และความสงบภายใต้ความกดดัน ตลอดจนมีความเป็นผู้นำในการสั่งการป้องกันในแนวหลัง ซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ บาเตสมักจะโชว์ปฏิกิริยาการเซฟที่น่าทึ่ง และโลดโผนและเด็ดขาดได้ แต่ถึงแม้บาเตสจะเป็นผู้รักษาประตูที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่เขามีข้อเสียและโดนวิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง โดยในด้านข้อเสียของเขานะครับ นั่นคือส่วนสูงของผู้รักษาประตู และฟอร์มไม่คงเส้นคงวาของเขา เป็นเหตุทำให้พลาดลูกกลางอากาศอยู่บ่อยครั้ง ส่วนในด้านการโดนวิจารณ์ของเขานะครับ นั่นคือความดื้อรั้นและสไตล์การเล่นที่ดุดันของเขา มักเกิดข้อผิดพลาดและขาดสมาธิทำให้เกิดอาการบาดเจ็บและเกิดเหตุรุนแรงในสนามอยู่บ่อยครั้ง ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของฟาเบียง บาร์เตสต่อนะครับ ฟาเบียง บาร์เตสเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1991 ในช่วงอายุวัย 20 ปี โดยบาร์เตสเขาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรตูลูส สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งฟาเบียง บาร์เตสเขาลงรับใช้ให้สโมสรตูลูสได้ 26 นัดใน 2 ฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้นในช่วงปีค.ศ. 1992 บาร์เตสเขาได้ย้ายจากสโมสรตูลูสเข้าสู่สโมสรมาร์เซย์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส โดยช่วงแรกของบาร์เตสกับมาร์เซย์นะครับ บาร์เตสเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรครอบครองแชมป์ยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้ ซึ่งบาร์เตสเขายังได้กลายเป็นผู้รักษาประตูที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้ จนกระทั่งในช่วงหลังนะครับ ผู้รักษาประตูอย่างอีเก้กาซิยาสผู้รักษาประตูชาวชาติสเปนได้มาทำลายสถิติได้ในช่วงหลัง ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เขาเป็นผู้เล่นที่ลงรับใช้สโมสรมาร์เซย์นะครับ เกิดขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลที่ 2 ในช่วงปีค.ศ. 1994 สโมสรมาร์เซย์ได้ทำการผิดกฎบางอย่าง จนทำให้สโมสรมาร์เซย์โดนปรับตกชั้นในฤดูกาลถัดไปในท้ายที่สุด ซึ่งกับผมไม่ขอเจาะเชิงลึกในเนื้อหาข่าวนี้นะครับ และด้วยสาเหตุนี้นะครับทำให้บาเตสเขาก็ได้มีข่าวว่าสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปต่างสนใจในตัวเขา แต่ในท้ายที่สุดนะครับ บาเตสเขาเลือกที่จะลงรับใช้สโมสรมาร์เซย์ต่อ และในท้ายที่สุดในฤดูกาลถัดมา บาเตสเขาก็พาสโมสรมาร์เซย์ขึ้นสู่ลีกสูงสุดในประเทศฝรั่งเศสได้ และหลังจากนั้นบาเตสเขาได้มองหาความท้าทายใหม่ๆ ในช่วงท้ายฤดูกาลและย้ายสโมสรไปในที่สุด ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรนะครับ ฟาเบียง บาเตสเขาได้พาสโมสรคว้าแชมป์อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรป และแชมป์ลีกทูเป็นลีกฟุตบอลระดับที่ 2 ของประเทศฝรั่งเศสอย่างละ 1 รายการ โดยเขาลงรับใช้สโมสรมาร์เซย์ได้ 3 ฤดูกาลจากการลงเล่นถึง 121 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงปีค.ศ.
1995 ฟาเบียง บาร์เตซ เขาได้ย้ายจากสโมสรมาร์กเซย์เข้าสู่สโมสรโมนาโก สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศฝรั่งเศสในช่วงนั้น โดยในช่วงแรกของฟาเบียง บาร์เตซกับโมนาโกนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งในช่วงของฤดูกาลแรก ซึ่งในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่ 2 เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอย่างยอดเยี่ยม และพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสมาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้น โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงฟาเบียง บาร์เตซลงรับใช้สโมสรโมนาโกนะครับ บาร์เตสเขาได้พาสโมสรโมนาโกคว้าแชมป์อย่างลีกเอิงฝรั่งเศส แชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศฝรั่งเศสถึง 2 ฤดูกาล และโทรฟี่เดแชมเปี้ยน แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศฝรั่งเศสอีกหนึ่งรายการ ซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรโมนาโกได้ถึง 5 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรถึง 193 นัดรวมทุกรายการ โดยในปีคริสตศักราช 2000 ฟาเบียง บาร์เตสได้ย้ายจากสโมสรโมนาโกเข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของฟาเบียง บาร์เตสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บาร์เตสเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และสามารถทดแทนการจากไปของปีเตอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูชาวชาติเดนมาร์กที่ได้ย้ายจากสโมสรไปเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งด้วยความสามารถของบาร์เตสนะครับ เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่มาถึงในฤดูกาลแรกของเขาได้ทันที ซึ่งในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่ 2 ฟาเบียง บาร์เตสเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่ง และสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้อีกครั้งในฤดูกาลนั้น แต่ถ้าเทียบกับฟอร์มในฤดูกาลแรกนั้นนะครับ ถือว่าฟอร์มของเขานั้นตกไปพอสมควร โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงบาร์เตสลงรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์สูงสุดในประเทศอังกฤษได้ถึง 2 ฤดูกาล ซึ่งจุดเปลี่ยนของบาร์เตสได้เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลที่ 3 ฟาเบียง บาร์เตสเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้เหมือนในฤดูกาลแรกของเขาได้เลย จนในท้ายที่สุดนะครับ ฟาเบียง บาร์เตสเขาก็ได้โดนลดบทบาทจากผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปในช่วงท้ายในท้ายที่สุด ซึ่งในช่วงฤดูกาล 2003 สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการปล่อยฟาเบียง บาร์เตสให้เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรแรกเดิมของเขา อย่างสโมสรมาร์เซย์ในฐานะผู้เล่นยืมตัว ซึ่งฟาเบียง บาร์เตสในฐานะผู้เล่นมาร์เซย์นะครับ เขาโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่ง และหลังจากนั้นในเวลาไม่นาน สโมสรมาร์เซย์ก็ได้ทำการตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวบาร์เตสมาในช่วงเดือนเมษาของฤดูกาลนั้นทันที โดยบาร์เตสเขาลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึง 3 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรถึง 139 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่ฟาเบียง บาร์เตสเขาได้ย้ายกลับเป็นผู้เล่นมาร์เซย์เต็มตัวนะครับ เขาโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งในการก้าวเป็นผู้เล่นชุดตัวจริง โดยจุดเปลี่ยนของเขานะครับ ได้เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลที่ 3 ฟาเบียง บาร์เตสได้สร้างเหตุการณ์รุนแรงในสนามระหว่างเขาและแฟนบอลกับกรรมการฟุตบอลฝรั่งเศส ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ในเวลาต่อมาฟาเบียง บาร์เตสเขาก็ได้รับการโดนแบนห้ามลงสนามเป็นเวลา 6 เดือน และหมดสัญญากับสโมสรไปในที่สุด โดยบาร์เตสเขาลงรับใช้สโมสรมาร์เซย์ในรอบที่ 2 ได้ถึง 3 ฤดูกาล ซึ่งดูเหมือนบาร์เตสเหมือนจะมีปัญหาในการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพ และเหมือนจะยุติการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพไปแล้วนะครับ แต่ในช่วงเดือนธันวาคม ปีค.ศ. 2006 บาร์เตสเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรน็องต์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส โดยในช่วงแรกของฟาเบียง บาร์เตสกับสโมสรน็องต์นะครับ บาร์เตสเขาไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับสโมสรน็องต์ได้ ไม่หนำซ้ำนะครับ ประธานของน็องต์ยังประกาศว่ามีปัญหากับแฟนสาวของบาร์เตส และซึ่งหลังจากนั้นฟาเบียง บาร์เตสเขาก็โดนยกเลิกสัญญากับสโมสรและประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลไปในที่สุด โดยบาร์เตสเขาลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรถึง 597 นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของฟาเบียง บาร์เตสต่อนะครับ ฟาเบียง บาร์เตสในนามทีมชาตินะครับ ฟาเบียง บาร์เตสลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งฟาเบียง บาร์เตสเขาเปิดตัวในทีมชาติฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1994 โดยฟาเบียง บาร์เตสในนามทีมชาตินะครับ บาร์เตสโดยในช่วงแรกในช่วงรับใช้ทีมชาติ บาร์เตสเป็นนักเตะผู้เล่นกำลังหลักและผู้เล่นสำคัญในฐานะผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศส ตลอดในช่วงที่เขาลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงนั้นเลย ซึ่งฟาเบียง บาร์เตสในนามทีมชาตินะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและอย่างยอดเยี่ยม และพาทีมชาติครอบครองแชมป์ในระดับทีมชาติได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่บาร์เตสลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ นั่นคือการพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช 1998 และแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีคริสตศักราช 2000 และฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพปีคริสตศักราช 2003 โดยฟาเบียง บาร์เตสลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง 13 ฤดูกาล และลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสถึง 87 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งฟาเบียง บาร์เตสยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2006 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฟาเบียง บาร์เตส สุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศส และเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขา ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ